สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนตุลาคม 2567 กันค่ะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่น้องแกรนนี่นะคะ แล้วก็เป็นไพ่จักระค่ะ จักรานะคะ Oracle โอเค เรามาเริ่มกันเลยสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละลัคนาราศี ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ไปดูในคอมเมนต์แรกได้เลยอลิส pin ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดภาพรวมนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเปิดดวงความรักให้ล้วนๆเลยค่ะสำหรับทุกลัคนาราศีเลย โอเค ขอ 5 ใบแรกให้กับชาวมังกรก่อนนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon ค่ะ ตั้งแต่ใบแรกเลยแล้วก็เป็นไพ่2ไม้เท้านะคะ ด้านการงาน 9 ดาบก็ขึ้นมา 9 ไม้เท้าก็มานะคะ โอ้โห แล้วคุณได้ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาเลยชาวมังกร โอเค เรามาดูตั้งแต่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ The Moon นะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เปลี่ยนถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน เปลี่ยนถิ่นที่อยู่ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนไปสู่สังคมสังคมหนึ่งที่คุณไม่คุ้นเคยก็ได้นะ แล้วมันมีไพ่ของการเดินทางขึ้นมานะ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ย คือไพ่ของการเปลี่ยนถิ่นฐานไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ จะด้วยการงานหรือว่าย้ายตามคู่ครองได้นะ แล้วไพ่ใบที่ 4 ขึ้นมาเป็นไพ่9ไม้เท้าเนี่ย คือไพ่ของการ เปลี่ยนงานค่ะ เปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่หรือว่าบริษัทเดิมก็ได้นะ แต่คุณต้องมีการโยกย้ายไปทำที่อื่นหรือว่าตำแหน่งอื่นๆ หรือว่าเปลี่ยนสายงานก็ได้เนี่ย มันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา แต่อลิสเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันดีแน่นอนเพราะอะไร โอ้โห ไพ่ The Sun มานะคะ การเจริญเติบโตแสงสว่างความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะ ระวังอาการวิตกกังวลนิดหนึ่งไพ่ The Moon ขึ้นมาเนี่ย ความคิดมากนะคะ ความวิตกกังวลนะ ความกลัวกับอนาคตก็ได้ ความกลัวในที่ที่ใหม่ที่คุณไม่เคยไปเนี่ย มันเลยทำให้คุณมีความวิตกกังวลได้ สองไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ที่ที่ใหม่หรือว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะ คุณไม่แน่ใจว่า มันจะดีไหมนะในการที่คุณจะย้ายไปที่ใหม่หรือว่าทำที่ใหม่เนี่ย แต่บอกเลยค่ะ ตัดอาการวิตกกังวลทิ้งไปนะคะ แล้วยิ่งก้าวดาบขึ้นมาอีกเนี่ย มันคือสภาวะความเครียด ความวิตกกังวล นอนไม่หลับก็ได้ The Moon กับก้าวดาบ คืออาการนอนไม่หลับ เอาเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ หรือว่าหลับแล้วแต่ว่ามันมีการสะดุ้งตื่นอยู่นะ มันหลับไม่ลึกอะไรประมาณนั้น แต่เชื่อว่าดีแน่นอน สิ่งที่คุณจะต้องย้ายจะต้องเปลี่ยนทิศเปลี่ยนที่ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ The Sun มันขึ้นมานะ สองไม้เท้า การวางแผนเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนใครที่กำลังรอวีซ่าอยู่นะคะ จะด้วยการงาน จะด้วยย้ายตามคู่ครองก็ได้ สามีภรรยาครอบครัวเนี่ย โอ้ ถ้าคุณกำลังรออยู่นะ The Sun มายังไงก็ประสบความสำเร็จยังไงก็ได้นะคะใบที่ 4 นะคะ 9ไม้เท้าคือไพ่ของการเปลี่ยนงาน หรือว่าการมีอุปสรรคก็ได้ ในการทำงานนะคะ แต่เชื่อว่าผ่านพ้นไปได้นะไพ่ The Sun มาใบเดียวเนี่ย มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคลุมเครือ มันมืดมน หาทางออกไม่ได้ มืดแปดด้าน ไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิต มันคือแสงสว่าง มันคือแสงอาทิตย์ ความมีชีวิตชีวาได้ มีอะไรบางอย่างเปิดทางให้คุณนะคะ ฉุดคุณให้ขึ้นมาจากความมืดมนนั้น อีก 5 ใบให้กับชาวมังกรนะคะ ใบแรกไพ่ The Hangman ขึ้นมาค่ะ การรอคอยนะคะ ไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่ The Hermit โอเค ไพ่ใบที่ 3 ไพ่ Hierophant โอ้โห ไพ่ฤาษีก็มาพระสังฆราชก็มาเพื่อนๆ เราเป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่9ถ้วยค่ะ โอเค ไพ่ใบแรก Hangman คือการรอคอย การเสียสละอะไรบางอย่าง เป็นไพ่ของการเปลี่ยนงานได้ การรอคอยงานเนี่ยมีไพ่การเปลี่ยนงานขึ้นมาถึง 2 ใบเลยนะคะ นะจะบอกว่าคุณรอคอยไหม คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามเอาซะหน่อยนะนะคะ แต่ท้ายที่สุดถามว่ามันได้ไหม โอ้โห The Sun มายังไงก็ได้นะคะ การรอคอยคู่นะ ไพ่ The Moon เนี่ยคือคนเหงานะ โสดและเหงามากนะคะ โดยเฉพาะเวลาพลบค่ำเย็นๆอะไรแบบเนี้ย คุณจะมีความเหงามากกว่าปกตินะคะ ลักษณะเด่นของไพ่ The Moon เลยเนี่ย แล้ว Hangman คือรอคู่อย่างใจจดใจจ่อนะคะ รออย่างหมดหวังก็ได้ ไม่ต้องหมดหวังแล้วเพื่อนๆ King of Pentacles มาเนี่ย โอ้โห ราชาถือเหรียญ มันจะมีไพ่ยิปซีนะคะอยู่ประมาณ 3-4 ใบในสำรับนะ ที่เปิดขึ้นมาแล้วมีโอกาสพบคู่บุญคู่อุปถัมภ์หรือว่าคู่เกื้อหนุนส่งเสริมดวงชะตาเนี่ย หนึ่งในนั้น King of Pentacles ราชาถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Sun ก็ขึ้นมาคู่ลักษณะที่เข้ามาเป็นแบบไหน โอ้โห เด่นมากๆนะ คือ Hermit นะคะ Hermit Hierophant King of Pentacles Nine of Cups The Sun เนี่ย ทั้งแถบนี้เลยนะเพื่อนๆ สามารถบอกลักษณะของคู่ได้ แต่ลิสขอบอกคร่าวๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมาเปิดเน้นๆเกี่ยวกับดวงความรักให้ Hermit จะบอกว่าเป็นคนโสดเนี่ยไพ่คนโสดนะ Hermit นะคะ The Hierophant ที่รอคอยคู่อย่างใจเย็นคู่ที่เข้ามาไม่ดียังไม่เอานะ หรือว่าเป็นคนสมถะมากๆก็ได้ เป็นคนมีความรู้มากๆ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะ เป็นคนออกจะ introvert หน่อยๆนะ ไม่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์คนเยอะๆ อึกกระทึกคึกโครมอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่สำเร็จมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทางหน้าที่การงานทางธุรกิจก็ได้ จะบอกว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ เพราะอะไร Nine of Cups เนี่ยมันขึ้นมาไพ่9ถ้วยเด่นมากๆ หรือว่าเคยผิดหวังอกหักกับความรักมามากๆ แล้วครองตัวเป็นโสดไพ่2ใบนี้นะคะ ครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนาน เพราะว่าเหมือนกับหันหลังให้กับความรักนะ มุ่งหน้าทำงานหาเงินนะคะ โฟกัสหลักคือทำงานดีกว่าไม่เป็นไรนะ คู่ไม่ดีเข้ามาปวดหัวยังไม่เอานะ แต่มีเกณฑ์เจอไหมโอ้โหไพ่ขึ้นมาลักษณะนี้มีเกณฑ์นะคะ Hangman การรอคอยคู่หรือว่ารอคอยลูกค้าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนการค้าขาย ต้องมีการดิวเจรจาอะไรกับลูกค้านะ คุณรอคอยอยู่มีเกณฑ์เพราะอะไร King of Pentacles เนี่ยคือคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเจรจานะคะทางธุรกิจก็ได้นะไพ่ The Hermit กับ Hierophant อลิสขอพูดควบเลยละกัน เพราะเป็นไพ่ฤาษีกับพระสังฆราชนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยชาวมังกรอาจจะอยากปลีกวิเวกนะคะ อยากจะอยู่อย่างสงบสงบ อยากจะพินิจพิเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะอยู่กับตัวเองเยอะเอาซะหน่อยก็ได้ หรือว่าชาวมังกรบางท่าน ถ้าคุณอยากจะศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ การศึกษาต่อเพราะไพ่2ใบนี้คือการศึกษาในระดับสูงๆปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยคุณมีเกณฑ์นั้นนะหรือว่า ศึกษาต่อในต่างประเทศก็ได้ เพราะอะไรมีไพ่การย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศเนี่ยสองไม้เท้ามันขึ้นมาเด่นมากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณมีเกณฑ์พบปะญาติพี่น้องในเดือนตุลาคมค่ะ เพราะว่าไพ่ The Hierophant ขึ้นมา ไพ่ของการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ได้นะคะไพ่ใบที่ 4 King of Pentacles ขึ้นมา การงานคุณตอนนี้ถ้าคุณมีอุปสรรคเนี่ยไพ่อุปสรรคนะคะ9ไม้เท้าขึ้นมา การหมดหวังสิ้นหวังกำลังใจ burn out ไม่อยากจะทำอะไร King of Pentacles มา The Sun ขึ้นมาเนี่ยแสงสว่างนะคะ การประสบความสำเร็จ การเจรจาที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าการได้ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณเอ็นดูให้คำปรึกษาคุณก็ได้นะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองอีกเพราะ The Hierophant ขึ้นมานะคะ แล้วไพ่9ถ้วย คือไพ่ฝันที่เป็นจริงอ่ะชาวมังกรกำลังคิดฝันถึงเรื่องอะไรอยู่ รอคอยอะไรอยู่หรือเปล่านานแสนนาน Hanged Man เนี่ยเด่นมากๆ เกี่ยวกับการรอคอยอะไรบางอย่าง คุณมีเกณฑ์ได้ฝันที่เป็นจริงนะ หรืออย่างที่บอกเลยค่ะ เกี่ยวกับถ้าคู่รักเข้ามานะ เป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือว่าคุณเองเนี่ยแหละชาวมังกรที่เป็นแบบนี้อย่างที่ไพ่เปิดหรือเปล่านะคะ ผิดหวังกับความรักมามากๆ รอคอยคนที่ใจเย็นน่ะทั้งสองใบนี้นะเป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุเดียวกับคุณเลยชาวมังกร คนที่เข้ามาอาจจะนิสัยอุปนิสัยคล้ายๆคุณก็ได้นะนะคะ เป็นคนหนักแน่น เป็นคนทำงานจริงจังนะคะ เอาจริงเอาจังมีอุดมการณ์เป็นคนเด็ดขาดมาดมั่นรักใครรักจริงนะคะ นี่อลิสขออีก 5 ใบนะคะ ให้กับชาวมังกรนะไพ่โอ้โหเราอัศวินถือถ้วยนะคะ ก็ขึ้นมามีคนมามอบความรักเนี่ยเด่นมากๆแล้วเป็นไพ่10 ดาบค่ะ โอเค การจบอะไรบางอย่าง Judgment นะคะขึ้นมา 6 ไม้เท้า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วเป็นไพ่1ดาบค่ะ มาดูตั้งแต่อัศวินถือถ้วยก่อน อัศวินถือถ้วยความหมายเด่นๆเลยนะ มีคนเข้ามามอบความรักให้คุณ หรือว่าคุณน่ะเจอคนที่ถูกใจแล้วไปมอบความรักให้เขานะ คนเข้ามาโอ้โหเป็นคนแต่งตัวดีนะ เป็นคนช่างฝันเกี่ยวกับด้านความรักก็ได้ คิดฝันเกี่ยวกับอนาคต เนื้อคู่คู่ครองนะคะ สามีภรรยาอยู่ตลอดก็ได้ เป็นคนมีกาลเทศะนะว่าอย่างนี้นะคะ เป็นคนนุ่มนวลนะคะ เป็นคนเรียบๆเนี่ยเป็นคนนุ่มนวลเรียบๆแบบไหนแบบ The Hermit กับ Hierophant ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นคนโผงผางอะไร ถ้าถือดาบขึ้นมาอลิสอาจจะพูดได้ว่าโอ้โหคนนี้บ้าดีเดือดพอสมควรนะเป็นคนจริงจังสุดๆนะคะเป็นคนต่อสู้เอาจะเป็นคนผงผางเอาซะหน่อยเป็นคนมีทิฐิแต่ถือถ้วยนะคะแล้วไพ่ทั้งฤาษีสังฆราชขึ้นมาเนี่ยจริงๆลักษณะคล้ายๆคุณเลยอะชาวมังกรนะคะคนคนนี้อาจจะเคยจบความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดมามากๆก็ได้นะเพราะไพ่10ดาบเนี่ยมันคือไพ่ ending จุดจบนะคะแล้วยิ่งมี9ถ้วยเนี่ยอาจจะเคยผิดหวังอะไรมากๆเกี่ยวกับความรักมาก่อนนะไม่อย่าล้างจากเป็นจากตายได้หมดเลยนะคะหรือว่าชาวมังกรเองคุณมีการจบอะไรบางอย่างในเดือนตุลาคมนะ นะคะแล้วคุณน่ะการจบของคุณในครั้งนี้มันเจ็บปวดไหมมันเจ็บเพราะ10ดาบมันคือดาบที่เยอะที่สุดมันคือปัญหาคาราคาซังที่สะสมมาเป็นเวลานานมากๆแต่ขอให้เชื่อเถอะการที่คุณจบในครั้งนี้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยแสงสว่างเพราะว่า The Sun เนี่ยมันขึ้นมานะ จะด้านความรักความสัมพันธ์ได้ถ้ามันยืดเยื้อมาเป็นเวลานานอลิสขออนุญาตอ่านเลยนะคะคู่ที่ไม่ใช่ยังไงก็ต้องมีเกณฑ์ได้จบเพราะอะไร Judgment มาดันขึ้นมาอีกเนี่ยคู่ที่เป็นคู่บุญคู่วาสนากันยังไงก็ได้ไปต่อมันอาจจะมีเรื่องทะเลาะอะไรกันบ้างแต่ไปต่อแน่นอนแต่ว่าคู่ที่มันไม่ใช่ Judgment ขึ้นมา10ดาบขึ้นมานะคะ The Sun ขึ้นมาการจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นเป็นอิสระเนี่ยนะคะ1ดาบขึ้นมานะคือเป็นอิสระหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือว่าเกี่ยวกับการงานก็ได้นะการงานของคุณถ้างานที่คุณทำอยู่โอ้โหมัน toxic ซะเหลือเกินสภาพสังคมนะคะอุปสรรคการงานมาทำให้คุณเครียดก็ได้เนี่ยมันขึ้นมาไพ่ของความเครียดความวิตกกังวลนะถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนงานอยู่ถามว่าคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไหมมีนะคะหลายไพ่ที่ขึ้นมาในตอนแรกแล้วมีไพ่6ไม้เท้าอ่ะ6ไม้เท้ากัน1ดาบนะถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับชัยชนะนะคะในด้านชีวิตในด้านการทำงานยังไงก็ได้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับสภาวะจิตใจก็ได้นะ10ดาบถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมีความเครียดสูงกับอะไรบางอย่างไพ่ความเครียดขึ้นมาไพ่แฮงแมนการรอคอยส่วนใหญ่มันคือรอคอยแบบไร้จิตวิญญาณนะเพื่อนๆอยู่แบบตายทั้งเป็นนะ แต่10ดาบมันกำลังจะจบลงหรือบางคนจบแล้วอลิสดีใจด้วยนะคะแล้วไพ่ Judgment ขึ้นมาใบที่3 Judgment มีหลายความหมายคือไพ่ของการปล่อยอดีตความหมายเน้นๆเลยนะเพื่อนๆปล่อยอดีตอดีตที่มันแย่ๆของคุณนะทุกๆด้านปล่อยมันทิ้งไปเหอะเรื่องดีๆเรื่องที่เป็นมงคลนะคะ The Sun ขึ้นมารอคอยชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ว่าเป็นไพ่ของการพลิกชะตาชีวิตได้นะชะตาชีวิตที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนี่ยแสงสว่างปลายอุโมงค์เพื่อนๆได้เห็นนะคะแสงสว่างปลายอุโมงค์กำลังรอคอยคุณอยู่แล้วไพ่ใบที่4มันคือชัยชนะทางด้านการงานส่วนใหญ่มันคือการงานนะถ้าถามว่าคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่าได้ลูกค้า connection อะไรใหม่ๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเปล่าโอ้โหเกณฑ์นี้ ได้นะคะ 6 ไม้เท้าขึ้นมา หรือว่าใครกำลังที่จะต้องสอบบรรจุ สอบแข่งขัน สอบเพื่อไปเรียนต่อ การทำอะไรสักอย่างที่ต้องมีการแข่งขันขึ้นมา 6 ไม้เท้า ยังไงก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ อาจจะต้องต่อสู้เอาซะหน่อยนะ ขยันมุ่งมั่นอดทนนะคะ เพราะอะไร 1 ดาบมันขึ้นมา มันต้องมีการจับดาบ แต่ว่า 1 ดาบคือไพ่ victory ไพ่ชัยชนะ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จ การประสบความสำเร็จ หรือว่ามีคนมาหยิบยื่นอะไรให้คุณโอกาสใหม่ๆ ข่าวดีก็ได้นะคะ ต้องอาศัยความมุ่งมั่นทุ่มเทนะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ 5 ใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะถามว่าตรงไม่ตรงก็ถามไม่ได้เนอะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดนะคะ ในเดือนตุลาคม หรือว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คุณประสบพบเจอกับเรื่องที่ไพ่เปิดขึ้นมาอยู่หรือเปล่าคะ มาคอมเมนต์กันได้นะ อาทิตย์หน้าจะมาเปิดเกี่ยวกับด้านความรักล้วนๆนะคะ อลิสเลยไม่ลงลึกเกี่ยวกับลักษณะนะคะ บุคคลที่เข้ามามากนะ โอเค อันนี้เป็นการเปิดภาพรวมค่ะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ balance ค่ะ อย่าทำงานหนักเยอะจนเกินไปเนี่ย ไพ่ balance ขึ้นมานะ balance ชีวิตนะคะ ไป hang out กับเพื่อน พักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะคะ หรือมันมีไพ่ของการปลีกวิเวกขึ้นมาเนี่ยนะคะ ความวิตกกังวลความคิดมากตัดทิ้งไปหรือว่า balance เนี่ยคล้ายๆกับไพ่ justice นะเพื่อนๆ justice ในสำหรับยิปซีนะ คุณมีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่การแข่งขันนะคะ การสอบสัมภาษณ์ การสอบอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเรียน คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะ เป็นไพ่ของการปลีกวิเวกอีกแล้วเนี่ย <laughs> แบบ The Hermit นะคะ กับไพ่ The Hierophant แล้วไพ่ใบที่2ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่พรหมลิขิตเพื่อนๆ คู่โชคชะตาฟ้ากำหนดพรหมลิขิต Judgment นี่นะคะ มีเกณฑ์ได้พบคู่อัศวินถือถ้วยขึ้นมา Judgment ขึ้นมาแล้วก็ Destiny นะ แล้วเป็นไพ่ Release ค่ะ คุณชาวมังกรอยากจะปลดปล่อยความทุกข์ที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่านะคะ ในตอนนี้เพราะอะไรไพ่ release มันขึ้นมา หรือคุณไม่สามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ความเครียดความวิตกกังวลแบบนี้อีกต่อไปได้แล้ว คุณพยายามที่จะปลดปล่อยมันนะ แล้วก็ไพ่ Soulmate โอ้โห Soulmate ขึ้นมา Destiny ขึ้นมานะคะ คู่รักทางจิตวิญญาณ คู่รักพรหมลิขิตมีอัศวินถือถ้วยขึ้นมาอีก มีคนมามอบความรัก แล้วก็ The Sun คู่บุญคู่อุปถัมภ์นะคะ ชาวมังกรบางคนมีเกณฑ์ได้พบคู่ Soulmate ไพ่ใบสุดท้าย Insecurity เนี่ยเป็นสภาวะจิตใจอีกแล้วนะคะ ขึ้นมาสภาวะจิตใจที่คุณกลัวกับความไม่แน่นอน Hangman ขึ้นมา The Moon ขึ้นมา กลัวอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคต แต่บอกเลยนะ เวลา The Sun มันขึ้นมาเนี่ย มันจะมีแสงสว่าง มันจะมีใบบอกทางอะไรบางอย่าง เปิดทางให้คุณค้นพบกับคำตอบของชีวิต วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีมังกร เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ไม่ใช่นะคะ พลังงานลบเพื่อนๆทิ้งไว้อยู่ตรงหน้าไพ่นี้ได้เลย เอาแต่พลังงานบวกๆนะคะ กลับไปนะ วันนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ